ในปัจจุบันนี้ครับเป็นยุคของเทคโนโลยีทำให้คนนั้นเข้าวัดน้อยลง แต่สำหรับที่วัดรัตนารามอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ มีกุศโลบายนำเอาวิถีชีวิตของประชาชนในวันวานมาจัดแสดง ซึ่งสามารถดึงดูดให้พี่น้องประชาชนและเยาวชน สนใจเข้าวัดได้เป็นอย่างดี ซึ่งในงานปิดทองฝังลูกนิมิตประจำปีของวัดรัตนารามตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ปีนี้ครับมีท่านนายอำเภอบึงสามพันนางสาวเมตตาสินยบุตรมาเป็นประธานนำผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมทางนี้เพื่อนำรายได้นั้นสมทบทุนบูรณะปรับปรุงวัดให้มีความสวยงามเป็นที่ปฏิบัติธรรมได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมและผลักดันให้ประชาชนและเยาวชนหันมาสนใจเข้าวัดมากขึ้น โดยสิ่งที่เรียกว่าสามารถดึงดูดประชาชนและเยาวชนให้มาร่วมงานได้มากเลยทีเดียวก็คือการนำเอาวิถีชีวิตวันวานของคนในพื้นที่มาจัดแสดงและทำเป็นซุ้มถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักครับ ไม่ว่าจะเป็นการไถนา การเลี้ยงสัตว์ การทำซ้องดักปลาขนาดใหญ่ และมีมุมมีดขนาดยักษ์เพื่อให้คนได้มาถ่ายรูป ซึ่งคนที่ได้เห็นก็บอกว่าน่าตื่นตาตื่นใจมาก โดยที่ทางวัดบอกว่าปัจจุบันนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีคนเข้าวัดน้อยลง และก็ทิ้งวิถีชีวิตเดิมๆ การจัดแสดงวิถีชีวิตเหล่านี้คือกุศโลบายในการดึงคนเข้าวัด ตอบสนองกับวิถีชีวิตของคนเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้คนนั้นรู้สึกสนใจ อยากเข้าวัดมากขึ้น เพราะว่าในวัดก็มีกิจกรรมที่เก๋ไก๋ไม่แพ้ใคร แถมยังได้ความรู้เชิงธรรมะกันอีกด้วยครับ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาวัดมากขึ้น ศิลปะแบบนี้ทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะเข้าถึงได้ ซึ่งก็ปรากฏว่าดึงดูดพี่น้องประชาชนและเยาวชนเข้ามาถ่ายรูป และร่วมทำบุญมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับ